คนกรุงเทพเขาเรียกเมนูนี้ว่าฉู่ฉี่ครับ แต่ที่บ้านตรังของผมเนี่ยเรียกว่าทอดเครื่องปลาทูครับ เป็นเมนูที่ทำให้ลืมอิ่มกันไปเลยแหละครับ เริ่มตั้งกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปท่วมๆเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยปลาทูสดที่เชฟได้บั้งแล้วก็ควักไส้ออกแล้วนะครับ ลงไปทอดเลยครับ เชฟจะทอดแบบว่าไม่ต้องกรอบเกรียมนะครับ เอาแค่พอสุกก็พอครับ ได้ตามที่ต้องการแล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนเลยครับ ปลาทูที่ตรังนี่ตัวใหญ่จริงๆเลยนะครับ เริ่มตั้งกระทะใหม่อีกทีนะครับ ตามด้วยหัวกะทิอีก 5 ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยพริกแกงใต้อีก 1 ช้อนโต๊ะครับ เชฟใช้เป็นพริกแกงกะทินะครับ ของเชฟจอมหอมครัวเองนะครับ ก่อนจะนำลงไปก็นำไปละลายน้ำก่อนนะครับ เขาจะได้ไม่เกาะตัวเป็นก้อนแล้วก็ละลายดีขึ้นนะครับ ขาดไม่ได้เลยครับ เชฟจะใส่กะปิหวานอีกประมาณครึ่งช้อนชานะครับ หลายๆคนไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่นี่เป็นเทคนิคของเชฟเอง จะมีความกลมกล่อมเข้มข้นขึ้นครับ ผัดไปสักพักก็ดูว่าน้ำจะแห้งไปหน่อยนึงนะครับ เชฟจะหยอดน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยครับ ให้มีความคลุกคลิกคลุกคลิกขึ้นหน่อยแล้วก็จะผัดง่ายขึ้นแล้วครับคราวนี้ เชฟจะค่อยๆผัดให้เขาแตกมันออกมาสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงรสชาติกันเลย น้ำปลาสักครึ่งช้อนชาครับ เพราะว่าเขาพริกแกงจะมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวอีกครึ่งช้อนชาเหมือนกันครับ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบหวาน คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายเลยนะครับ แล้วก็ใส่ปลาทูที่เราทอดไว้ตอนแรกเนี่ยลงไปได้เลยครับ ค่อยๆผัดให้ปลาทูเนี่ยซึมซับน้ำแกงเข้าไปให้หมดเลยนะครับ จะมีความคลุกคลิกคลุกคลิกอย่างนี้แหละครับ แล้วก็โรยใบมะกรูดซอยลงไปตบท้าย พร้อมกับพริกจินดาแดงซอยนะครับ ตกแต่งสีสันหน่อยหนึ่งครับ ข้าวสวยต้องหมดหม้อแน่ๆเลยครับ เมนูนี้ ดูสิครับ มีความกรอบของปลาทูความมันนะครับ แล้วก็ความเผ็ดร้อนของพริกแกงใต้ครับ
กูจะไล่มึงยังไงดี
ลองทำกินกันดูครับ อยากจะมาแนะนำกันอีกหนึ่งเมนูครับ